ดอกสวยเชียว ออกเป็นกลุ่ม นี่ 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 เยอะเลย ดูสิ ดูรูปทรงเขา เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหลังแหล่ก็ว่าไปค่ะ นี่ ว้าย เอา กลิ้ง นี่นะคะทุกคน แบบนี้อร่อย อุ้ย อะไรนี่ อันนี้เห็ด อุ้ย อันนี้ได้ เอา เอาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ปะ เรามาเก็บเห็ดกันนะคะทุกคน มาเก็บเห็ดกับแจงกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 12 ตุลาคม ปี 2568 แล้วนะคะ เห็นไหมว่าใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี หรือใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ทางบ้านแจงรัฐวอชิงตันนะคะ อเมริกา ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วค่ะ ฝนก็จะตกอย่างนี้นะคะ ทุกวันนะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ จะครึ้มอย่างเงี้ยทั้งวันนะคะทุกคน ไป เราไปเก็บเห็ดกันนะคะ ดูชุดของแจงค่ะ เสื้อกันหนาวกี่ตัวเนี่ย ไปคิดก่อน หนึ่ง สอง สาม เสื้อกันหนาวสามตัว เสื้อกันฝน แล้วก็เสื้อข้างในอีกสองตัวนะคะ ถึงจะเอาความหนาวอยู่สำหรับแจงนะ เพราะว่าแจงเป็นคนตัวเล็กมากๆค่ะ ถ้าเห็นตัวจริงของแจงจะว่า อ้าว คือมาโตหน่อยแท้ ประมาณนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ ทุกคนคะ ที่ฝนตก แต่แจงก็ยังออกมาเก็บเห็ด เพราะว่าแจงไม่ได้ไปไกลนะคะ แจงมาเก็บตรงหน้าบ้านตัวเองเนาะ มาค่ะ เนี่ยค่ะ แจงชอบเก็บเห็ดตรงเทรลแบบนี้นะคะ เทรลก็คือทางเดินนะ ที่เขาทำไว้ให้คนเดินออกกำลังกาย พาม้ามาเดินอะไรอย่างเงี้ย มันก็ติดกับถนนใหญ่ละค่ะ เห็นไหม นี่นะคะ แบบนี้ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ตรงหน้าบ้านแจงเนี่ย ไม่มีอึน้องหมานะคะ แจงจะสำรวจของแจงทุกวันนะคะ ฝนตกเห็ดก็เริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเห็ด นี่ อุ้ย ทุกคนไม่ได้แล้วอ่ะ แมงเจาะแล้ว แมงเจาะแต่ดอกยังแน่นๆอยู่เลย ไม่เอา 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 ทุกคนดูสิ เห็ดกำลังขึ้นตะมุตะมินะ ใช่หมดเลยค่ะ นะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเนยนะคะ เนี่ย ยังไม่โต นี่ นี่ ใช่หมดเลย ไป เราไปต่อจ้า เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ แจงชอบเห็ดดอกตูมๆนะคะ อันนี้เห็ดอะไรนี่ นี่ ทริมรัสล่ะ อันนี้ยังได้อยู่นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ แบบเนี้ยแกงอร่อยค่ะ แจงเจอเห็ดผึ้งเนยค่ะ เห็ดตอนนี้ก็ยังไม่เยอะมากนะคะ รุ่นนี้กำลังดี นี่นะคะ เห็นแวบๆ ดอกนี้เอา ดอกนี้บานแล้วไม่เอาค่ะ ดอกนี้เอาอยู่ อันนี้ก็เป็นเห็ดมะนาวนะคะ บานแล้วเนาะ บานแล้วแจงไม่เก็บ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ Rosy Confident นะคะ ภาษาอังกฤษนะ Rosy Confident บานแล้วค่ะ ไม่เก็บ ปล่อยค่ะ ปล่อย เพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าจะเห็นเยอะนะคะ ดูดอกนี้ได้ไหม ดอกนี้เพิ่งบานค่ะได้อยู่ ทุกคนคะ ที่เห็นนี่ก็คือตัวซาลาแมนเดอร์นะคะ อัลโหล หนูเริ่มออกแล้วเหรอลูก นี่นะคะทุกคน นี่นะ โอ้ไม่เป็นไรลูกค่ะ ขออัดคลิปนิดนึง หนูชื่อซาลาแมนเดอร์ใช่ไหมคะ นี่นะคะ โอเค ไม่กวนน้องแล้วค่ะ นี่นะ กระดึบกระดึบกระดึบ ดูได้นะคะ แต่เขาแนะนำว่าอย่าไปจับนะคะ เพราะว่าผิวหนังของน้องเนี่ย ถ้าน้องกลัวนะคะ น้องจะขับพิษออกมาทางผิวหนังนะคะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ โอเค ไปแล้ว เห็ดจ้า ได้ไหม ได้อยู่ค่ะ เห็ดผึ้งเนย Slippery Jack นะคะ ภาษาอังกฤษเนาะ บ้านแจงก็เห็ดอันนี้แหละค่ะ ถ้าฝนตกดีๆจะเยอะมาก อู้ ดูสิ เวลาเดินนี่แจงต้องระวังนะคะ ไหนจะตัวสลาแมนเดอร์ ไหนจะตัวทากนะคะ ทุกคนดูสิ จะเผลอทำบาปแบบไม่รู้ตัวอีกแล้วแจงเลย ต้องระวัง เพราะว่าฝนตก ก็ชอบออกมา แจงก็มาแย่งอาหารเขานะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เห็ดมันมีเยอะอยู่ ดอกนี้เอาไว้ให้น้องก็แล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ ป่าเห็ดแจง ตามเทรลแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนดูสิ ธรรมชาติสุดๆนะคะ ข้างในก็เป็นป่าเห็ดมันปูเอาไว้ก่อน นี่ค่ะ วันนี้เอาตามเทรลเนาะ ที่ใกล้ๆบ้านตัวเองนะคะ ลัสซูล่า ดอกนี้สวยนะคะ หรือว่าเห็ดนาแล เห็ดหลังแลก็ว่าไปค่ะ นี่ ว้าย อ๋อ กริ่ง นี่นะคะทุกคน แบบนี้อร่อย เวลากินนี่กรุบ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 นะคะ กรุบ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 เลย เคี้ยวกรุบกรุบกรุบเลย แต่เวลาต้มน่ะกลิ่นเหมือนกะปิ เหมือนเราต้มกะปิ เหมือนเราต้มน้ำปลาร้าค่ะ ครั้งแรกที่ตัดสินใจกินนะทุกคน ปีที่แล้วนะ พูดถึงก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะคะ แจงตัดสินใจกินเห็ดพวกนี้แหละค่ะ พวกเห็ดก่อ เห็ดอะไรนี่แหละ เห็ดหน้าแร่ เห็ดอะไรก็ว่าไปนะคะ แจงก็ต้มเนาะ เราต้องต้มน้ำทิ้งก่อนนะคะ ประมาณ 5 นาทีเนาะ หลังจากน้ำเดือดใช่ไหมคะ คุณจรแกอยู่ข้างบน แล้วแกลงมาข้างล่าง แกถามว่า แจง แจง เธอต้มน้ำปลาร้าเหรอ บอกว่าไม่ใช่ ฉันต้มเห็ด ทำไมมันเหม็น มันกลิ่นปลาร้าจังเลย แกพูด ก็ว่าเธอมาดูนี่สิ เธอเดินมาดู ก็เลยบอกเลย เขาก็ โอ้ ทำไมเห็ดอันนี้มันเหม็นอย่างเงี้ย เขาบอก <laughs> แต่เขาก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เขานึกว่าแจงต้มน้ำปลาร้าค่ะทุกคน มันเหม็น มันเหม็นเหมือนกลิ่นน้ำปลาร้า น้ำกะปิจริงๆนะคะ ทุกคน เอาไปต่อจ้ะ อ้าว เสียงนก เห็ดชนิดเนี้ยแจงไม่กล้ากิน เจออีกแล้วค่ะ ดอกนี้นะคะ สายพันธุ์เดียวกับดอกตะกี้นะคะ แต่ว่าดอกตะกี้มันเหมือนกับมันมีเชื้อราเนี่ยนะคะ แบบนี้แจงไม่กล้า มันมีความลื่นๆเมือกๆนะคะทุกคน ไม่กล้ากินนะคะ แต่สัตว์ป่ากินนะ ทุกคนคะ เห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็ใช่ เสียงถุงพลาสติกนะคะ เนี่ย เห็ดกำลังโผล่ดินนะ เนี่ย แต่แบบเนี้ยถ้าไม่มั่นใจแจงไม่กินนะคะ เพราะอะไร เดี๋ยวแจงเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ก็ใช่ นี่นะกำลังโผล่ เห็นไหม เนี่ย กำลังโผล่ ทุกคน เห็ดโซนของบ้านแจงเนี่ย คือรัฐวอชิงตันนะคะ ที่นี่เนี่ย เห็ดพิษ สัตว์ป่า จะเป็นตัวทาก เป็นตัวอะไรเนี่ย เขากินเห็ดพิษนะคะ ทำไมแจงถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าแจงเห็นค่ะ แจงเห็นเขากินเห็ดละโงกพิษ แจงเห็นเขากินเห็ดพิษหลายดอก แจงก็เลยถามเพื่อนของแจงนะคะ สมัยที่ว่าแจงมาอยู่ป่านี้ใหม่ๆเนาะ ถามเพื่อนของแจง เพื่อนแจงอยู่ประเทศฮอลแลนด์หรือว่าประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เขาก็เก็บเห็ดอยู่แล้วเนาะ เขาก็เลยบอกว่าที่ประเทศฮอลแลนด์ก็เหมือนกัน พวกสัตว์ป่า พวกหอยทาก พวกอะไรที่กินเห็ดน่ะ ก็กินเห็ดพิษเหมือนกัน เขาก็เลยบอกให้แจงต้องระวังนะ เขาบอกเนี่ยต้องระวัง ต้องดูดีๆ การที่ว่ามีสัตว์ป่ากินเห็ดน่ะ ใช่ว่าเห็ดนั้นจะกินได้นะทุกคน อันนี้คือที่เมืองไทยแจงก็ได้ยินมาอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนั้นก็คือเป็นเห็ดที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ย โซนของแจงหรือว่าโซนของประเทศฮอลแลนด์นะคะ ไม่ได้นะทุกคน สัตว์ป่ากินเห็ดพิษนะคะ เพราะมันเห็นหลายครั้งแล้วค่ะ เห็นกับตาเลยนะคะ แล้วก็การที่ว่าเราเอาข้าวสารนะคะ เอาข้าวสารใส่ในเห็ดเนี่ย แล้วถ้าเป็นเห็ดพิษเนี่ย เห็ดจะเปลี่ยนสี แจงลองแล้วนะทุกคน อันนี้แจงลองด้วยตัวของแจงเองนะคะ คือเห็ดที่นี่นะ ไม่เกี่ยวกับที่เห็ดเมืองไทยนะคะ แจงลองเอาเห็ดพิษนี่แหละค่ะ ไปต้ม เราต้มในหม้อที่ว่าเราไม่ได้ใช้งานนะทุกคน เป็นหม้อที่ว่าเราเอาไว้ทดสอบเห็ดนะทุกคน ปรากฏว่าเอาข้าวสารใส่นะคะทุกคน เห็ดละโงกพิษ ทุกคนรู้ไหม ข้าวก็ยังเป็นสีขาวเหมือนเดิม ข้าวไม่เปลี่ยนสีไม่เป็นอะไรเลย แจงทดลองหลายวิธีนะทุกคน ดังนั้นนะคะ เห็ดที่เมืองไทยกับเห็ดที่นี่น่ะ มันมีความแตกต่างกันนะคะ จะด้วยสภาพอากาศภูมิศาสตร์อะไรก็ว่าไป ด้วยสภาพดินอะไรก็ว่าไปนะคะ วาย อันนี้ไม่ได้ เล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน เล่าสู่กันฟังนะ ที่เมืองไทยสภาพอากาศ สภาพดินมันก็แตกต่างกันเนาะ อุ้ย อะไรนี่ อันนี้เห็ด อุ้ย อันนี้ได้ เอา เอาค่ะ บานแล้วก็เอา เพราะว่า เนี่ย ยังได้อยู่ นี่ นี่นะคะ มีสัตว์มากินแล้วล่ะ ขอแย่งหน่อยนะ สัตว์ที่นี่นะคะ เห็ดพิษก็กิน เห็ดกินได้ก็กิน แต่ว่าเห็ดชนิดเนี้ย เห็ดกินได้นะ นั่นแหละค่ะทุกคน หลังจากที่ว่าแจงขอพูดต่อนะคะ หลังจากที่แจงทดสอบเห็ดด้วยการเอาข้าวสารไปต้มนะคะ แจงไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวนะ แจงก็เอาเห็ดพิษชนิดอื่นนะไปทำด้วย ข้าวสารก็ไม่เปลี่ยนสี ทุกคน เนี่ย เพราะทำไมแจงถึงต้องระวังมากๆ อย่าเพิ่งรำคาญแจงนะคะ เพราะว่าแจงไม่มีคนพาเก็บทุกคน แจงไม่มีเพื่อนๆพาเก็บ แจงก็ต้องพึ่งพาตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็หาข้อมูลจากหลายๆที่ ทั้งในตำราที่ซื้อมา ทั้งในการดู YouTube จากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีความรู้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนที่มีความรู้เกี่ยวกับเห็ดแล้วมาทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็จากทาง Google นะคะ ทุกคน แจงก็ไปถามอากูนะคะ ไม่รู้อะไรก็ไปถามอากู แล้วก็หาข้อมูลจากหลายที่นะคะ ต้องมีการทดสอบกลิ่น ดูดอก ดูกลีบดอก ดูขาเห็ด มีการทดสอบสปอร์นะ แจงถึงกล้ากินนะคะ ทุกคน มันสำคัญนะเรื่องเห็ดนะ เวลาเก็บนี่สนุกสนุก แต่ว่าเวลากินเนี่ยไม่ได้นะคะ คนไหนที่มีเพื่อนพาเก็บโชคดีแล้วทุกคน แจงน่ะไม่มี แจงถึงต้องระวังมากๆนะคะ ขออภัยนะคะที่พูด อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ ก็ห่วงใยคนที่มือใหม่เหมือนกับแจง เพราะว่าแจงนึกถึงความรู้สึกตัวเองตอนที่ว่าแจงเริ่มที่จะศึกษาเรื่องเห็ดนะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบว่าเห็ดมันเยอะนะคะ มันอยากกินด้วย แล้วก็การเก็บเห็ดมันสนุก มันมีความสุขนะคะ มันเป็นการรีแลกซ์สมองผ่อนคลายนะคะทุกคน ถึงเน้นมากๆเลยว่าให้ศึกษาดีๆก่อนที่จะตัดสินใจกินเห็ดนะคะ หมายถึงว่าคนที่ไม่ได้มีเพื่อนพาเก็บเนาะ เหมือนแจงนะคะ เอาละค่ะ ไปต่อนะคะ ขอโทษทีที่พูดเยอะพูดมากไปหน่อยนะคะ เจออีกแล้วจ้า ดอกสวยๆเลย โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวไปตัดขาทีหลัง เน็ตนาแล อันนี้ก้อนหินนะคะ ดอกนี้เนี่ยน่าจะโผล่ น่าจะเพิ่งโผล่ค่ะ เมื่อวานนี้แจงเดินไม่เห็น แจงมาสำรวจแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เพราะว่า แจงมาเดินออกกำลังกายเนาะ <laughs> แหม ดอกนี้ใครมากินก่อนเนี่ยฮะ นี่เห็นไหม เนี่ย แบ่งๆกันกินค่ะ สัตว์ป่าเขาก็หากินเหมือนกับแจงนี่แหละค่ะ เห็ดที่แจงเจอไว้เมื่อวานเนี่ย พอแจงกลับว่าจะมาเก็บมันเนี่ย ไปหมดแล้ว มีแต่ดอกสวยๆ <laughs> หายเกลี้ยงเลย อันนี้คือแจงเก็บเหลือจาก ปากน้องสัตว์ป่านะคะกระรอกกระแตเก้งกวางเขากินหมดนะเห็ดน่ะ ไปต่อจ้า จะได้พอแกงไหมเนาะเห็ดวันนี้ น้องสัตว์กินหมดแล้ว ดอกนี้สวยจังเลย ดอกนี้สวยจังเลยค่ะ เอา ไม่ได้แล้ว โอ้ยเสียดาย ดอกยังแน่นๆอยู่เลย แต่มีเชื้อราขึ้นแล้วค่ะ มีหน้าล่ะ สัตว์ป่าถึงไม่กิน เสียดายดิ มาไปต่อจ้ะ มอสก็ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะ ฝนตก มาถึงตรงนี้แล้วจ้ะ เจอเห็ดที่ กำลังเพิ่งจะโผล่ดินนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ ทุกคนคะ แจงพาเดินกลับบ้านแล้วนะคะ แจงจะให้ดูนี่ เมื่อวานนี้แจงเจอ แจงเห็นแล้วนะ นี่นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเห็ด จิมพับบอนะคะทุกคน อันนี้เห็ดกินได้นะ แต่แจงไม่เก็บ เพราะมันอยู่ตรงถนน นี่นะคะ และดอกก็ดอกแก่แล้ว ออกเยอะเลยค่ะ นาน ให้ดูตรงนี้ด้วย นี่ นี่ รากก็มีนะ ดอกสวยเชียว ออกเป็นกลุ่ม นี่ เยอะเลย ใช่หมดเลยค่ะ เนี่ยใช่หมดเลย นี่นะคะ จิมพับบอลส์นะคะ กินได้ แต่ต้องกินดอกอ่อนๆนะ แต่แจงทำแต่คลิป แจงไม่เก็บ เพราะว่าติดถนนเกินไป ถนนตรงนี้นะทุกคน สองฝั่งเนี่ยนะคะ ซ้ายขวามือนะคะ เขาไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ เขาฉีด แต่ก่อนเขาเคยฉีดแหละ แต่ตอนนี้คือเขาเลี้ยงม้าค่ะ เขาเอาม้ามาเลี้ยง เขาก็เลยหยุดฉีดเป็นเวลา2 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าแจงก็ไม่สะดวกใจที่จะเก็บ เพราะว่ามันอยู่ติดถนน เห็ดตะปูฝรั่งเนี่ยเราต้องสังเกตดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีเห็ดตะปูพิษนะทุกคน เนี่ยนะ นี่ เนี่ย ต้องสังเกตดีๆ โอ้ย ออกเป็นกลุ่มใช่ นี่ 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 เยอะเลย นู่น ไปถึงนู่นนะคะ อุ้ย นี่นะ ดูสิ ดูรูปทรงเขา นะ อันนั้นก็ใช่ ไปค่ะ นู้น ตรงนู้นก็มี แป๊บนึงนะคะ ดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้แก่แล้ว แล้วก็เริ่มที่จะเน่าแล้วนะคะ อุ้ย บางครั้งเห็ดก็น่ารัก แต่ดู บางครั้งก็น่ากลัวนะทุกคน ไปต่อจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งเนย นี่ค่ะ เต็มเลย อันนี้ก็ใช่ ดอกเล็กๆเต็มเลยนะคะ ไป ไป ปล่อยเขาไว้ ให้สัตว์ป่า เรามาดูตรงนี้ นี่ อ่อนๆ นี่ เนี่ยค่ะ รุ่นอย่างเงี้ย ยังกินได้นะคะ โอ้ย น่ารักเชียว เนี่ย แบบเนี้ย ยังสีขาวกินได้นะคะ แต่ไม่กิน <laughs> ใกล้ถนนไป นี่นะคะ ทำไมไม่ไปเกิดในเทรลเนี่ย จะได้เก็บกินเนี่ย เนี่ย จิมฟับบอนะคะทุกคน พับบอ จิมพับบอ ทุกคนคะ เห็ดอันนี้เนี่ย เห็ดพิษนะคะ กินไม่ได้นะคะ นี่ แจงรู้แล้ว แจงเข้าใจละ พอแจงปล่อยให้เห็ดเขาดอกแก่ขึ้น โตขึ้นมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหม พอจับเขาแล้วสีเปลี่ยนเลย สีเปลี่ยนเป็นสีไอ้น้ำตาลนะคะ เข้าใจละ ตอนเล็กๆก็จะประมาณนี้นะ นี่ อันนี้อันตรายมากนะคะ บางดอกก็จะมีความเป็นสีขาวนะคะทุกคน คล้ายๆกับเห็ดอะไรนะ เห็ดผึ้งขาว แต่ไม่ใช่นะคะทุกคน ตอนนี้แจงกระจ่างแล้วค่ะ อ้าว ยังไงแจงขอปิดคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วก็ทุกกำลังใจค่ะ ด้วยรักและขอบคุณนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Thank you all friends. Take care. See you next. Thank you so much. Bye. ทุกคนคะ เห็ดป่าหรือเห็ดรวมที่แจงเก็บมาได้วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดผึ้ง เห็ดก่อ หรือว่าเห็ดอะไรต่างๆนะคะ ทุกคน แจงต้องเอามาต้มน้ำทิ้งก่อนนะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเอาไปล้าง แล้วค่อยเอามาประกอบอาหารค่ะ วันนี้แจงจะทำแกงเห็ดนะคะทุกคน ดูสิ ฟองเยอะเชียวนะคะ เห็ดที่นี่นะคะ ต้องต้มน้ำทิ้งก่อนประมาณ 5 นาทีนะคะทุกคน เอาละ แจงจะปิดไฟแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ทุกการสนับสนุนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าคำพูดไหนที่แจงพูดไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ